ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมให้ชัยกับมีตั้มตลอดกินเที่ยวครับผม นี่มาร้านก๋วยเตี๋ยว เนื้อสดเนื้อเปื่อย เนื้อตุ๋นนะครับ เป็นเจ้าเก่าของอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับอยู่ข้างปั๊มปตทครับผมนี่ครับบรรยากาศในร้านนะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปชมในร้านครับผม นี่ครับพี่น้อง ร้านก๋วยเตี๋ยวหนานั่งครับผมบรรยากาศในร้านโอ้ยน้ำซุปนี่หอมคักขนาดเลย เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำซุปเข้มข้นมันไหนครับพี่น้อง
ให้ด้วย
นี่เลยครับผม
อ่าอ่าคุณยายก็คือเป็นตรงตามรูปเลยเหรอ
ถ้าถ้าตามหลักตามตามหลักจริงได้แล้วห้องเฝอเนาะ
คุณยายอะไรนะ ยายยายสโหน
ครับพระเจ้าเพิ่นจะห้องเฝอนะครับ
จ้ะ
อ๋อก็ต้องขับรถพี่
ไม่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 ได้สั่ง
ใครสั่ง
ไม่เอามา
ไม่เขามาขาย
อ๋อมานำเสนออ่าคุณยายนะคุณยายสุคุณยายเสลียง
นี่เลยครับผม
อ่า อันนี้เส้นเล็กไอ้ยเส้นหมี่อันนี้เส้นเล็กค่ะ อันนั้นพิเศษ
เบื้องพิเศษรูปแบบนี้โอ
หิว หิวหน่อ้ย
นี่เลยครับผม
น้ำแข็งเราไปเพิ่มได้ใช่ไหม ครับ ขออนุญาตรับประทานนะคะขออนุญาตท่านผู้ชมรับ
ครับตอนนี้ก็มีน้องเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะครับผม น้อง
แม็กกี้
น้องแม็กกี้นะครับ
แล้วต้องมีคำพงพ่วงท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดคำสร้อยให้
เพราะว่า
เดี๋ยวนึกก่อนก่อน
เพราะว่า
ลองซอยด้วย
ของพ่อชัยนี่เพราะว่าพี่น้องเพิ่นเบิงหลายแล้วนะครับอยากเบิงหนาใหม่ๆบ้างนะครับ
เดี๋ยวพี่เจอน้ำแข็ง
กับน้องมะเหมี่ยวนะครับผมกำลังกินเฝอยังอร่อยอร่อยแซ่บมากเลยครับผม
มามาเชิญแซมน้ำกันครับ
นี่ นี่เลยครับถ้วยว่าไงผมแซ่บๆเลยครับผม
แซ่บเด้อเบอร์สี่เชียงใหม่
ผักผักหลาย ๆ ผักหลาย ๆ
นี่นะของแท้เลยนี่
ชิมน้ำก่อนน้ำมันก็อร่อย
ไม่ใช่นะ ระวังตกโต๊ะนะเราอย่าไป โอ้ ขอบคุณค่ะ
โอ
ใคร
้
ให้
แม็กสั่งเหรอ
ให้เพิ่นให้
ให้เหรอ พี่แจ๊คอันนี้คือแล้วแต่จะมีมานะ
นี่เลย นี่เลยครับผมเนื้อเปื่อยๆเล้งเลยครับนี่
เล้งต้มเล้ง
เล้งของแท้พี่แจ๊คเอามือเอามือลองเทียบกันเนี่ย
เอ้ยของแท้เลยครับ อลังการมาก สุดยอดเออครับผม
ใหญ่กว่ามืออีก จะได้เราจะเอาไว้ตรงกลาง
จ้ะมีกะปิด้วยนะคะ
จัดไป
อ๋อคือเป็นขึ้นชื่อของศรีเชียงใหม่เลยใช่ไหมถ้าใครผ่านมาผ่านไปก็คือ ไม่รู้เลยนะเนี่ย
คนเราก็มากินกันนะ
เนาะเพราะพี่ก็ผ่านจริงๆอ่ะ ผ่าน ผ่านไปเลยไงเพราะพี่ก็ไม่รู้จักไงรู้จักแต่ท่าบ่อหมูยอ แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเจ้าไหนอร่อย
อืม
แต่รู้จักแต่ว่าหมูยอท่าบ่อใช่ไหมคือตาม
บอกเลยน้ำซุปนี่แซ่บมากเลยพี่น้อง
นะอืมน้ำซุปมันหวานหวาน
น้ำซุปนัวเลย
บอกไม่ถูกอ่ะ น้ำซุปแล้วตัว
ผ่านมาต้องมามาแวะครับ
อืม
เนื้อเปื่อยๆห่อนๆ
ใช่อ่ะแล้วคือเปื่อยไม่ได้เปื่อยยุ่ยนะคะเปื่อยเป็นชิ้น
อืม
ไม่ได้ว่า
ร้านยายเสบียงก่อนถึงปตทศรีเชียงใหม่
ก่อนถึงปตทศรีเชียงใหม่ ร้านยายเสลี่ยงก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก หรืออาจจะเป็นไม่น้ำตกก็มี อืมแม้แต่คนลาวก็เขาก็ข้ามมากินค่ะ
วันวันนั้นมาวันนั้นมาก็ พอเราเปิดปุ๊บ
อืม
เราก็ถึงปั๊บ
มาเลยเหรอ
เราก็มาถึงปั๊บเลย
อืมเนี่ยอันนี้คือเขาเขาให้อะค่ะเขาเขาแถม แต่แล้วแต่ว่าจะแจ็คพอตนะคะ
อืม
ฮะ
อ๋อนี่ไงคุณยายพี่ยายจะไปสัมภาษณ์คุณยายแต่คุณยายเสลียง
เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปสัมภาษณ์คุณยายครับผม
คุณยาย
ว่าเพิ่นเปิดมาจากกี่ปีแล้ว
โอ้ยี่
เปิดมากี่ปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
ความความ
เกิดมาก็เห็นเลยไหม
ความเป็นมาของร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้
ผม ผมได้เมียก็เมียก็พามากินนี่แหละ
พี่ยายเอาน้ำให้หน่อยค่ะ อืม
สดๆใหม่ๆจิ้มกับกะปิสุดยอดเลยครับผม
อืมพริกอ่อนของแท้เลยอ่ะ
เช็คก่อนใช่
พริกอ่อนของแท้เลย
ว่าจะไหนเป็น
อื้อหือ
แต่มะเหมียวเนี่ยก็มีพี่น้องสองคนใช่ไหม
ค่ะ
แสดงว่าน้องแสดงว่าน้องก็ต้องแต่งงานก็แอลกอฮอล์ไม่ได้เลยตอนเนี้ยเหมือนมันเป็นคนแห้งเหล้าแต่ไม่ได้แห้งเหล้านะมันเป็นแบบมันอากาศมันอ้าวๆแล้วมันแบบ
เป็นไงครับน้องแม็ก
แซ่บมากครับ
แซ่บมาก
แซ่บมาก
บอกเลยแซ่บมาก
มาแต่ละทีไม่ผิดหวัง
พริกกะปิ
อืม
นี่เบิ้ง
อ่า
น้องเหมียวเลยครับผม
ใช่คือเราต้องกะปิไม่เยอะ แล้วก็พริกซะหน่อยเนี่ย
อืม
เข้ากันดีเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็มีพรีเซนเตอร์
พรี
สองคนครับผม
พรีเซนเตอร์ประจำประจำอำเภอท่าบ่อค่ะ
อืม
เดี๋ยวแท่นให้ดู
เนี่ยนะของแท้เลยครับผม นี่เลย
อืม พริกสิแต่ก็มีคนมาเรื่อยๆเนาะจริงๆเป็นแบบ เป็นแบบคนมีอายุหน่อยอ่ะ
เนี่ย
อืม คือใครผ่านไปผ่านมาคือต้องมาเลยใช่ไหมดูสิลงมาจากในรถก็อายุก็ครึ่งร้อยเลย
มาก
พริกนี่หน่วยใหญ่ได้อพี่น้อง ถ้าออกเขาไก่ทั้งใดทั้งหน่วยใหญ่ได้อเนี่ย
อืม
ที่ต้องมีคนสูงอายุอ่ะ
อ๋อไม่ใช่พี่
ขอบคุณครับผมเอ้ยขักบัว
อืม
อืม
ใส่มะนาวมันจะหอม
เนื้อเนื้อเปื่อยดีนะ
ใช่มันหอม
อืม
มันจะเป็นแบบ ไม่รู้แต่มันก็เข้ากันอ่ะ เข้ากันกับตัวน้ำตกตัวก๋วยเตี๋ยว
แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เปรี้ยวมากไงแต่มันหอม
อืม ก็เลยลองบีบมะนาวใส่อ่ะ มันจะเป็นอีกรสหนึ่งเลย แต่มันไม่เปรี้ยวนะ แต่มันจะหอม หอมแบบ บอกไม่ถูกน่ะ มันหอมมะนาว แต่ไม่ได้ว่าหอมเหมือนเหมือนเราไปกินลาบกินก้อยนะ
เออ
อืม คือต้องลองนะพี่ใหญ่บอกไม่ถูก เมื่อกี้หนูใส่ไปชิ้นหนึ่งแต่พี่ไม่ต้องบีบหมดก็ได้บีบพอน้อย
มันได้รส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 ส้มรสเปรี้ยวอะไรแบบเนี้ย
ๆอืมนี่เนี่ยวางไว้ที่จานแล้วทิ้งก็ได้ค่ะอืมโอ้ย
เผ็ดพริกเม็ดเมื่อกี้มันเผ็ดมาก
ต้องโชว์ต้องโชว์
น้องตัว
เบิ่งแม่ยายตั้มนะครับผม
อันนี้ อันนี้กระดูกนะคะ
กระดูก
ไม่ต้องยังไม่ทันได้กัดเลยนั่นน่ะ
อ่า
แค่หยิบออกมาก็หลุดออกมาจากกระดูกเลยครับนี่แบบสุดยอดเลยครับผม
หลุดแล้วค่ะ อืม อืม
เปื่อยดีเปื่อยดี
แต่ว่ามันมันมันเปื่อยแล้วมันมันอร่อยมันหวานของกระดูกมันนะคะอืม
ข้าวต้มในน้ำซุปมัน
นี่ไงหลุดหลุดออกมาหมดเลยครับนี่
แล้วเดี๋ยว อันนี้มือ อันนี้เนี่ยกระดูก
คิดถึงอันนั้นจบเพื่อนเนาะ
อืมเอาเชิญพูดไปเลย
อืมหนักเลยนะ
หืม
คนละคำสองคำเดี๋ยวก็หมด
แล้วเอาเอาเลย
หยิบเลยนะไม่ต้องเกรงใจ
คิดแต่ว่า คิดซะคิดซะว่าเป็นกระดูกชิ้นเล็ก
อืม
อืมน่าต้องให้ต้องให้พี่ตั้ม
ๆอร่อยไม่อร่อยก็คิดดูเนี่ยมะเหมี่ยวหุ่นผอมๆยังสั่งพิเศษน่ะ แต่พวกพี่ไม่กล้าสั่งไงเพราะว่า
ไม่ใช่พี่
กลัวจะได้เยอะแล้วทีนี้จะกินไม่หมดไงก็เลยแบบ
ขอบคุณครับ
สุดยอด
เอาธรรมดาก่อน
นี่เลย
อืมเดี๋ยวน้ำแข็งอีกก่อน
เออ โอ้ยมันเผ็ดพริกเม็ดเมื่อกี้มันเผ็ดมากแล้วเผ็ดแบบโซนี้
มีเอ็น มีเอ็นมีเอ็นด้วยนะเนี่ย
แต่พี่บางคนชอบกินพริกกับกะปิถ้ากินก๋วยเตี๋ยวนะ
อยู่บ้านแกก็ยังต้องซื้อกะปิอะกระปุกตอนแรกก็ซื้อจากนี่แหละ ไม่พอจนได้เอากระปุกใหญ่สุดอะไปเพราะว่าพวกพี่ทำพวกกับข้าวที่มันมีกะปิด้วย ก็เลยซื้อรุ่นใหญ่ไปเลยแต่ต้องเอายี่ห้อมะนาวด้วยนะยี่ห้ออื่นไม่ได้นะมันเค็ม
ใช่ค่ะใช่ยี่ห้ออื่นไม่อร่อย
แต่ยี่ห้อยี่ห้อนี้เนี่ยอร่อย
ยี่ห้ออื่นยังกินไม่อร่อย
ใช่แล้วถ้าถ้าจะอร่อยอีกกระปุกหนึ่งก็ที่ว่ามาจากพวกทะเลน่ะปากใต้เห็นไหมที่มันฝาแดงๆเอออันนั้นน่ะอันนั้นจะอร่อย
กะปิเคยอ่ะ เนอะ
แต่นานๆทีเราจะเจอของอร่อย
แล้วแล้วแล้วเราตำน้ำพริกกะปิไม่อร่อย
อืม แต่อันนี้เนี่ย กินอย่างเงี้ยก็อร่อยตำน้ำพริกกะปิก็อร่อย
เออ
อืมแต่ใส่ไม่เยอะนะ แต่ว่ามันมันก็ก็ได้ได้กว่ากระปุกที่ฝาแดงๆอ่ะ อืม แล้วมันหาซื้อง่ายด้วยอีกอย่างหนึ่ง
เอาน้ำแข็งเพิ่มไปเต็ม
ว่าน้ำ
อืมเขาอยากลงเต็งว่ามันคือน่าจะน้ำเย็นๆ
เพราะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราไปตลาดเราไปไหนเราก็หาซื้อง่ายด้วยยี่ห้อมะนาว แต่ถ้าพวกเป็นฝาแดงๆพวกแบบเป็นอย่างนั้นมันต้องรองานโอท็อปมันถึงจะมีมา
แต่มันไม่ไม่นัวเหมือนอันเนี้ย
ใส่พริกแล้วเดี๋ยวกลัวเผ็ดไม่เอาตอนถ้าว่าถ้าเรามาช้าโต๊ะก็จะเต็มใช่ไหมถ้าเปิดขายตั้งแต่เช้าไหม
อืม ไม่นะเช้าอยู่อะ
แปดเก้าโมงอะไรประมาณนี้เหรอ
อาจจะประมาณนั้นแหละ
อืมมีวันหยุดไหมหรือขายทั้งวันเลยเฮ้ยยายเอาน้ำให้หน่อยน้ำแกใส่อะไรอ่ะทำไมกินแล้วแบบอร่อยอ่ะไม่ใช่หรอกแก้วมันแก้วเล็ก
มันก็เลย
มันกินได้เรื่อยๆเดี๋ยวรอแกมาก่อน
แม่ก็ติดต่อไป
จะสอบถามคุณแม่นะครับ นี่กับลูกค้าเขาทยอยมาเรื่อยๆเลยครับผมร้านนานั่งนะครับคนหลาย ครับผมถ้าคนอยากเข้ามากินนี่เข้ามาทางไหนได้ครับผม
อะไรครับผม
อ่ะครับผมสอบถามเส้นทางที่จะมากินร้านก๋วยเตี๋ยวร้าน
โอ้
แม่เสลียงนี่ครับผม
เส้นทางเนี่ยครับ เส้นมิตรภาพมาเลยครับ ตรงมาเลยครับผมมาได้ทุกเส้น
ที่จะไปผ่าตักเสือก็คือผู้ใดจะแวะมากินก็แวะมาได้เนาะครับผม
ครับผมครับผม
ครับผมเพราะว่าร้านมันจะติดอยู่ข้างๆปั๊มน้ำมันป
ปตทครับผมครับ
ปตทนะครับ นี่ครับอยู่ข้างๆกันเลยนี่ครับผม เดี๋ยวกับพ่อยิ่งชัยกับเมตั้มขอจบคลิปก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยพ่อกันคลิปหน้าครับผมนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวโอ้ร้านนี้แนะนำนี่น้องผู้แนะนำมาครับผมนะครับบอกเลยว่าแซ่บมาก
อาหารก็ไม่แพงห้าสิบหกสิบบาท
ครับผมนี่ราคาครับผมครับนั่งแดกฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยพี่น้องอย่าไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อยิ่งชัยกับเมตั้มนะครับผม ครับคลิปนี้พ่อยิ่งชัยกับเมตั้มขอสวัสดีครับ